แต่งงานยัง plan เหมือนเดิมนะคะ
ยังแผนเดิมยังมีแผนเดิมอยู่
ไม่ไม่เลื่อนเลยค่ะไม่เลื่อนแผนแผนของใหม่ก็คือ
ครับ ไม่เลื่อนครับ
แต่งเหมือนเดิม แต่ว่าแต่งให้สุภาพเรียบร้อยรอบแล้วก็เขาเรียกว่าอะไรอะสเกลต่างๆ คนอะไรอย่างเงี้ยค่ะอาจจะแบบ
อืม
เหลือหลักสิบ
มีการมีการปรับอะไรสเกลเล็กน้อยอะไรอย่างเงี้ย
ปีนี้ค่ะ
ใช่ครับปลายปีครับปลายปีอะไรฮะ เดือนหน้า ก็ปลายปีปลายปี
พี่มันก็ไปไม่รู้จะไปยังไงแล้วเนาะใช่แต่ว่า
อ่ะมาลืนก็ได้อ่ะมาลืนอ่ะ
มะรืนนี้ค่ะ
ผู้เล่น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  ครับ
แสดงว่าทุกอย่างมันเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์หมดแล้ว
คือมันเลยมันเลยโยกไม่ได้จริงๆค่ะ
ครับ ใช่ครับทุกอย่างมันถูก plan ไปเยอะมากๆอะครับมันก็มันก็โดยรวมคือเป็นไปตาม plan จะมีแค่ปรับลดอะไรบ้างเล็กน้อยเท่านั้นเองครับผม